โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้อมจิตน้อมใจแล้วก็ให้ว่าตามนะ
ว่าตามนะครับ อุกาสะ
อุกาสะ
อัจจโยโนพันเต
อัจจโยโนพันเต
อัจจักขมา
อัจจขมา
ยะถาภาเร
ยะถาภาเร
ยะถาอะโมระเห
ยะถาอโมระเห
ยะถาอะกุสเล
ยะถาอกุสเร
เยมะยัง
เยมะยัง
กะรัมหา
กะกัมหา
เอวังพันเต
เอวังพันเต
มะยัง
มะยัง
อัจจโยโน
อัจจโยโน
ปฏิฆะ
ปฏิฆะ
คันหะทะ
คันหะคะ
อายะติง
อายะติง
สังวเรยามิ
สังวเรยามิ
วันทามิ
วันทามิ
พุทธัง
พุทธัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ธรรมะทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
วันทามิ
วันทามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ธรรมะทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
วันทามิ
วันทามิ
สังฆัง
สังฆัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ธรรมะทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ทุกๆการกระทำ
ทุกๆการกระทำ
ที่ข้าพระเจ้า
ที่ข้าพระเจ้า
พระก็ออกชื่อฉายานะครับญาติโยมก็ออกชื่อนามสกุลนะครับ
พุทธา
ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยเจตนา
ด้วยเจตนา
หรือไม่เจตนา
หรือไม่เจตนา
ก็ดี
ก็ดี
ด้วยการ
ด้วยการ
ดูหมิ่น
ดูหมิ่น
เหยียดหยาม
เหยียดหยาม
ลบหลู่
ลบหลู่
ดูถูก
ดูถูก
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
คือพระพุทธเจ้า
คือพระพุทธเจ้า
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
พระธรรมคำสั่งสอน
พระธรรมคำสั่งสอน
หรือหนังสือ
หรือหนังสือ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็น
พระสุปฏิปันโน
พระสุปฏิปันโน
ที่ควรเคารพ
ที่ควรเคารพ
บูชา
บูชา
ทั้งหลายก็ดี
ทั้งหลายก็ดี
เทพพยดา
เทพยดา
ในทุกๆชั้น
ในทุกๆชั้น
ที่เป็น
ที่เป็น
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
ทั้งปวงก็ดี
ทั้งปวงก็ดี
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ผู้ให้
ผู้ให้
ความรู้
ความรู้
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ในทุกวิชา
ในทุกวิชา
ความรู้ก็ดี
ความรู้ก็ดี
บุคคล
บุคคล
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทั่วไป
ทั่วไป
ที่เคย
ที่เคย
ให้ความอนุเคราะห์
ให้ความอนุเคราะห์
สงเคราะห์
สงเคราะห์
อุปถัมภ์ค้ำชู
อุปถัมภ์ค้ำชู
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
อีกทั้ง
อีกทั้ง
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เคยให้คุณ
ที่เคยให้คุณ
อุดหนุนเป็นอาหาร
อุดหนุนเป็นอาหาร
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดประทาน
โปรดประทาน
อภัยโทษ
อภัยโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
อเว้นโทษ
ประเว้นโทษ
งดโทษ
งดโทษ
และหยุดโทษ
และหยุดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เวลานี้
เวลานี้
ในชาตินี้
ในชาตินี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ถ้าใน
ถ้าใน
อดีตชาติ
อัตชาติ
ก็ดี
ก็ดี
ปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
ก็ดี
ก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เคย
ได้เคย
ติดสินบน
ติดสินบน
ต่อมนุษย์
ต่อมนุษย์
หรือองค์ใด
หรือพระองค์ใด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
ขอถอน
การติดสินบนนั้น
การติดสินบนนั้น
ๆถ้าข้าพเจ้า
ๆถ้าข้าพเจ้า
เคยสาปแช่ง
เคยสาปแช่ง
สาบาน
สาบาน
ผูกจิตวิญญาณ
ถูกจิตวิญญาณ
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ต่อจิตวิญญาณใด
ต่อจิตวิญญาณใด
ก็ตาม
ก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
ขอถอน
การสาปแช่งนั้นๆข้าพเจ้า
การสาปแช่งนั้นๆข้าพเจ้า
ไม่ขอ
ไม่ขอ
เป็นศัตรู
เป็นศัตรู
กับวิญญาณ
กับวิญญาณ
ดวงใด
ดวงใด
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และขอให้
และขอให้
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อย่าได้เป็น
อย่าได้เป็น
อุปสรรค
อุปสรรค
ขัดขวาง
ขัดขวาง
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เลยด้วยเถิด
เลยด้วยเถิดสา
สาธุ
เวรหมดกรรมสักทีเถอะ